พระครูสาธรวรกิจ เจ้าอาวาสวัดพันเสด็จนอก เจ้าคณะตำบลเขาคันทรง ขึ้นพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ
งานรองน้ำนะครับสุพงษ์พันธ์เฉลิมชัย ที่วัดเขาดินวนารามตำบลหนองขาม อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ตอนนี้พี่หนุ่ย ขึ้นไปทำหน้าที่ เป็นช่างภาพ อยู่บนเมรุ นี่
คณะเจ้าภาพต้องกราบขอบพระคุณคุณสุวิทย์จงประสานเกียรติ ผู้อำนวยการบริษัท Gulf Energy Development จำกัด ลำดับต่อไปครับคณะเจ้าภาพเจบึงไร่หนึ่งศรีราชาขึ้นทอดผ้าบางสกุลครับ
ที่ปรึกษาเจ้า